เด็กชายต้นสนทำป้ายห้ามอะไรพ่ออะ ห้ามอะไรอ่ะ
ห้ามเอามอเตอร์ไซค์มา
ห้ามเอามอเตอร์ไซค์มาจอดตรงนี้ ป๊าด
ห้ามเอามอเตอร์ไซค์มาจอดใกล้บ้าน
ทำไมล่ะ
มันจะบ้านเราจะพัง
โอ้ย มันไม่พังหรอกมอเตอร์ไซค์ ป้ายหลุดแล้ว ป้ายหลุดแล้ว ป้ายหลุด ป้ายหลุด
เวลามอเตอร์ไซค์มา เวลาชนบ้าน
โอ้ย พ่อไม่ชนบ้านหรอก นู่นจะป้ายเธอหลุดแล้ว ป้ายหลุดแล้ว
ไป
ป้ายหลุดแล้ว เด็กชายต้นสนทำป้าย <laughs> ห้ามอะไรนะ เขียนว่าอะไรอ่ะ ห้าม ไหนดูดิ ไหนดูดิ ซูมไปใกล้ๆ สิ กปภ บ้าน ห้าม เป็นอย่างน้อบัดเนี่ย มันเขียน มันห้ามเอามอเตอร์ไซค์มาจอด โอ้ จินตนาการสูงแท้ ห้ามเอามอเตอร์ไซค์มาจอดตรงนี้ แล้วเอารถอะไรจอดได้ แล้วเอารถอะไรจอดได้
อะไร
เอารถอะไรจอดได้
อะไร
ให้จอดรถอะไร ไม่ให้จอดมอเตอร์ไซค์ ให้จอดรถอะไร
รถพี่อนาจอดได้
เอารถพี่อนามาจอดได้ รถมอเตอร์ไซค์เราจอดไม่ได้ โอเค
เราสามารถจอดไม่ได้
สนหิวยัง ไปแม่ทำอะไรให้กินไป ไปขึ้นบ้านไป เอาข้าวผัดไหม
ห้ามจอดพัง
โอเค โอเค ไป ไปกินข้าวก่อน พอแล้ว ทำทั้งวันแล้วปะ
ห้ามดิ ห้ามเอามอเตอร์ไซค์มา ฉันจะตีมอเตอร์ไซค์มาของเธอ
ป๊าด ถ้าเอามอเตอร์ไซค์มา ฉันจะตีมอเตอร์ไซค์พะนะ น่ากลัวจังเลย นักเลงจังเลย ไปกินข้าว